ตอนที่สิบสี่ สามีนอนไม่หลับ หลังจากที่ห้ามปรามกันมาครึ่งค่อนวัน ปิงปิงก็ใจอ่อน ยอมให้ราชามารจอมเจ้าเล่ห์ใช้สองเต้าของนางแทนหมอนหนุน กระทั่งนางใกล้จะหลับ เพราะความอ่อนเพลีย เสียงทุ้มนุ่มก็ดังขึ้นบนทรวงอก ปิงเอ๋อ ข้าหล่อเหลาก็เสี่ยวเฮ้ยหรือไม่ อืม เสี่ยวไปหล่อเหลาที่สุดแล้ว ปิงเอ๋อ ข้าเก่งไหม อืม เสี่ยวไปเก่งกาจที่สุดแล้ว ปิงเอ๋อ เจ้าชอบข้าหรือไม่ ชอบ ชอบมากที่สุด ปิงเอ๋อ สามีนอนไม่หลับ เจ้าช่วยถอดเสื้อผ้านอนได้หรือไม่ ปิงปิง หากเฉิงชิวไม่เอ่ยออกมายังพอว่า แต่พอเอ่ยออกมาแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ นายท่าน นายท่าน ท่านก็ถูกถีบออกมาเหมือนกันหรือ เสี่ยวฮุยกระโดดสองขาด้วยความดีอกดีใจ เมื่อเห็นผู้เป็นนาย เดินหน้าหงิกงอเข้ามา แต่มันยังดีใจได้ไม่เท่าไหร่ ก็ถูกเตะโด่งออกไปไกลลิบ ไอ้หมารู้มาก ไปไกลๆเลย ส่วนชายหนุ่ม ผมสีเงินยวง ได้แต่แอบยิ้มเยาะในใจ เจ้ายิ้มอะไร เสี่ยวเฮ้ยถึงกับสะดุ้งหยง รีบปฏิเสธเป็นพลวัน ข้าไม่ได้ยิ้มสักหน่อย ท่านอย่าได้โกรธเคืองจนตาฝาดไปเชียว ความจริง เฉิงชิวก็ไม่ได้เห็นจริงๆนั่นแหละ ว่าเสี่ยวเฮ้ยยิ้ม ก็แค่โกรธจนพานพาโลไปทั่ว เพราะเพิ่งถูกปิงปิงถีบออกจากห้องมา จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ นั่งลงบนขอนไม้ข้างกายเสี่ยวเฮ้ย ยกสองมือ เท้าคางด้วยท่าทางกลัดกลุ้ม เดี๋ยวถอนหายใจ เดี๋ยวส่ายหน้า จนเสี่ยวเฮ้ยนึกรำคาญขึ้นมา เป็นอะไรของท่าน ข้าอยากเข้าหอ แคกแคก เสี่ยวเฮ้ยถึงกับสำลักน้ำลายทันทีที่ได้ยิน มันเพิ่งคิดได้ว่าไม่ควรจะถามเลยจริงๆ ราชามารผู้เก่งกาจหน้าด้าน และไร้ยางอาย พอมาเจอปิงปิง ถึงกลับไปไม่เป็น คิดวางแผนจนหัวแทบแตก ก็ยังหาทางกลับไปหาซาลาเปาสองลูกไม่ได้เสียที จะใช้เวททำให้นางหลับไหลเหมือนก่อนก็ไม่ได้ ท่านก็บอกนางไปตรงๆสิ ว่าอยากเข้าหอกับนาง เฮ้ย ก็เพราะบอกไปตรงๆนี่แหละ ถึงมานั่งอยู่กับเจ้านี่ไงเล่า เสี่ยวเฮ้ยหลีตามองชายหนุ่มผมแดงข้างกาย เพราะให้ตายมันก็ไม่มีทางเชื่อว่าจอมมารผู้นี้จะกล้าบอกกับปิงปิงตรงๆ แล้วมันก็คิดถูก เออ จะว่าตรงก็ไม่เชิงนัก ข้าแค่ขอให้นางถอดเสื้อผ้านอน สมควรแล้วที่ถูกถีบออกมา ในใจเสี่ยวเฮ้ยคิดเช่นนั้น แต่ปากกลับเอ่ยไปอีกอย่างหนึ่ง ข้าหมายถึงขอนางแต่งงานเป็นภรรยา แล้วเข้าหอเหมือนมนุษย์ทั่วไปน่ะ ท่านเคยเห็นหรือไม่ ข้าจะไปเคยได้ไงเล่า ข้าเคยสนใจเรื่องของพวกมนุษย์เสียที่ไหน เฉิงชิวพูดด้วยความกลัดกลุ้ม จนกระทั่งเหลือบไปเห็นเจ้าหมาน้อยกลับมา เจ้า มานี่ เสี่ยวฮุยเดินทำตาแล้วห้อยหางลู่หูตกมาตามเสียงเรียก เจ้าเคยหลงไปในโลกของนาง รู้หรือไม่ว่าที่นั่นก่อนจะเข้าหอ ชายหญิงต้องทำอะไรบ้าง อ่า พอถูกถาม เสี่ยวฮุยก็มีท่าทางกระดีกระด้าขึ้นมาทันที นายท่านก็ไปดูสิขอรับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้มีลูกแก้วมิติแล้วหรือ เหมือนพานายหญิงกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดอย่างไรเล่า เผื่อบางทีจะได้เข้าหอเสียที่นั่นเลย ดวงตาสีแดงทอประกายทันทีที่ได้ยิน ในที่สุดเฉิงชิวก็หาเรื่องที่จะกลับไปง้อปิงปิงได้ อยู่ๆราชามารก็ลุกพลึบ จนเสี่ยวฮุยและเสี่ยวเฮ้ยพากันตกใจ ก่อนที่ร่างกายของจอมมารจะเลือนหายไปจากสายตา เสี่ยวเฮ้ยได้แต่ส่ายหน้า ส่วนเสี่ยวฮุยยืดอกอย่างภูมิใจที่มันสามารถคิดแผนให้ผู้เป็นนายได้ ในห้องจักรพรรดินี เงาร่างในชุดสีดำค่อยๆปรากฏกายบนเตียง ปิงปิงที่เพิ่งจะได้งีบหลับต้องรู้สึกตัวตื่นอีกครั้ง เมื่อหน้าอกถูกสัมผัส แต่นางไม่ได้คิดจะโวยวาย ปล่อยให้เฉิงชิวลูบคลำมันเล่นอย่างสบายใจ ปิงเอ๋อ ข้าพาเจ้ากลับไปเยี่ยมบ้านดีหรือไม่ เยี่ยมบ้าน ก็ที่ที่เจ้าจากมาไง ข้าไม่มีบ้านอยู่ที่นั่น คำว่าบ้านสำหรับข้า คือที่ที่รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เหมือนอย่างในอ้อมกอดของท่านเวลานี้ ประโยคหลังนี้ปิงปิงได้แต่เอ่ยกับตัวเองในใจ เพราะไม่อยากให้ชายหนุ่มเบื้องหลังได้ใจเกินไปนัก เจ้าไม่อยากกลับไปเที่ยวดูหน่อยหรือ เสี่ยวไปมีอะไรก็พูดมาตรงๆเถิด ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า แล้วพวกเราเออ ก็จะได้เข้าหอ ปิงปิงได้ยินเช่นนั้น ถึงกับหลุดยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู ความจริงในสายตานาง เฉิงชิว คือบุรุษที่ไร้เดียงสาที่สุดที่นางเคยเห็น ถึงแม้จะเจ้าเล่ห์มากแผนการก็จริง แต่กลับแลดูเหมือนเด็กน้อย ที่ทั้งเอาแต่ใจและขี้อิจฉา แล้วตอนนี้ข้าไม่ใช่ภรรยาเจ้าตรงไหน ใช่สิ เจ้าเป็นภรรยาข้า ปิงปิง ยิ่งฟังก็ยิ่งกลั้นหัวเราะแทบไม่ไหว ขนาดนางพูดถึงขั้นนี้แล้ว อีกคนก็ยังฟังไม่เข้าใจ จนนางต้องเป็นฝ่ายหันหน้ากลับไปหาเสียเอง สองมือประกบลงบนใบหน้าหล่อเหลา ก่อนจะกดจุมพิษลงบนริมฝีปากยักษ์ โดยไม่สนใจท่าทางตื่นตระหนกของราชามาร ลิ้นเล็กแทรกเข้าไปในโพรงปากอีกคนอย่างรวดเร็ว เฉิงชิวได้แต่นอนกระพริบตาปริบๆ หัวใจคันยุบยิบราวกับมีมดเป็นพันตัววิ่งผ่าน จอมมารก็เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้ ว่าที่แท้แล้วบนร่างของปิงปิงก็ไม่ได้มีดีแค่ซาลาเปาสองลูก ปิงเอ๋อ หลังจากที่ปิงปิงผะริมฝีปากออก เฉิงชิวก็ค้างเรียกชื่อนางราวกับคนละเมอ ความจริง ปิงปิงรู้สึกมาโดยตลอดว่ามีใครบางคนลวนลามนางทุกคืน แต่ที่ไม่เอ่ยออกมา เพราะตัวนางเองก็เฝ้าฝันถึงบุรุษผมสีแดงเพลิงผู้นี้เช่นกัน ถึงแม้ว่า เฉิงชิวจะมีอายุหลายพันปีก็จริง แต่โลกที่ราชามารอยู่คือโลกของผู้ฝึกตน โลกที่ต้องการเพียงอายุขัยยืนยาว ย่อมไม่รู้จักโลกที่แตกต่าง ผิดกับปิงปิงที่มาจากต่างโลก ในโลกที่นางจากมา อย่าว่าแต่เข้าใกล้เลย แทบจะไม่มีใครมองนางด้วยซ้ำ การต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานาน ทำให้ปิงปิงไม่อยากรั้งรอ อีกอย่าง ราชามารเฉิงชิวไม่เพียงแค่หล่อเหลา แต่ยังเป็นมารร้ายที่ใครๆต่างก็พากันเกรงกลัว บุรุษที่เพียบพร้อมขนาดนี้ หากนางปล่อยให้หลุดมือไป นั่นต่างหากถึงจะเรียกว่าโง่งมโดยแท้จริง แบบนี้ต่างหากที่เขาเรียกว่าจูบ ที่เจ้าเคยทำ เขาเรียกว่าแทะเล็ม อ่า ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ปิงเอ๋อ จูบอีกได้หรือไม่ เฉิงชิวรั้งร่างบอบบางให้เข้ามาแนบชิด จ้องมองริมฝีปากอวบอิ่มไม่วางตา ราชามารที่มองสตรีเป็นแค่เตาหลอมพลัง ไหนเลยจะเคยมีความรู้สึกลึกซึ้งกับสตรีใด ใช้ชีวิตมาหลายพันปี นอกจากทำแต่เรื่องชั่วร้ายแล้ว เรื่องอื่นทำไม่เป็นเลยสักอย่าง เพิ่งจะเกิดความต้องการก็ตอนนี้ ปิงปิงทำตามที่อีกฝ่ายร้องขออย่างว่าง่าย ยิ่งจูบก็ยิ่งเร่าร้อน จนลมหายใจของทั้งคู่เริ่มถี่กระชั้นขึ้นเรื่อยๆ สองรากบดเบียดเข้าหากัน ราวกับมีแรงดึงดูด พอปิงปิงจะผละออก ต้นคอกลับถูกรั้งเอาไว้ กลายเป็นนางเองที่ถูกคนตระกะตระกามบดจูบเสียจนหายใจหายคอไม่ทัน ต้องยกมือทุบอกอีกฝ่ายเพื่อประท้วง เฉิงชิวถึงได้ยอมหยุด พอริมฝีปากผละออกจากกัน จอมมารก็เอ่ยออดอ้อนเสียงกระเซา ปิงเอ๋อ พวกเราถอดเสื้อผ้านอนกันดีหรือไม่ ความร้อนที่สุมอยู่ตรงท้องน้อยทำให้เฉิงชิวรู้สึกทรมานจนแทบจะคลั่ง จนต้องบดเบียดถูไถช่วงล่างเข้าหาปิงปิงอย่างน่าสงสาร ท่านเคยหลับนอนกับสตรีไหม ใบหน้าหล่อเหลาส่ายไปมารัวๆ โดยไม่ต้องคิด แค่เข้าใกล้ยังไม่เคยเลย เจ้าเป็นคนแรก ปิงเอ๋อ ข้าอยากผสมพันธุ์กับเจ้า พรืด ฮ่าฮ่า ปิงปิงได้ยินประโยคนี้ถึงกับขำพรืดออกมาทันที อารมณ์วาบหวามเมื่อครู่หายเป็นปลิดทิ้ง ไม่รู้ว่าใครมันช่างสั่งสอนท่านจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ให้พูดเช่นนี้ ช่างน่าตีจริงๆ อีกด้านหนึ่ง เสี่ยวฮุยกำลังฮัดเชยเป็นการใหญ่ ขำอะไร ข้าพูดอันใดผิดหรือ ไม่มีอะไร ผสมพันธุ์ก็ผสมพันธุ์ เรียกตรงๆเช่นนี้ ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ปิงปิง ได้แต่ยิ้มอย่างนึกเอ็นดูในความหื่นแบบซื่อๆของเฉิงชิว ทั้งๆที่ส่วนนั้นแข็งชันจนแทบจะทิ่มแทงเข้ามาในท้องน้อยของนางอยู่แล้ว แต่อีกคนกลับยังทำได้แค่ถูไปไถมา สุดท้ายปิงปิงก็อดสงสารไม่ได้ พวกเราไปอาบน้ำกันไหม ให้ข้านวดเนื้อนวดตัวให้เหมือนตอนที่เจ้าเป็นเสี่ยวไป ดี ข้าอยากอาบน้ำกับเจ้า เวลานี้ไม่ว่าปิงปิงจะเอ่ยอะไร ราชามารก็ล้วนพยักหน้ารับทั้งนั้น ในห้องอาบน้ำ ไม่รู้ว่าปิงปิงนวดเนื้อนวดตัวกันท่าไหน เสียงครางกระเซาถึงได้ดังออกมาเป็นระยะระยะ ในที่สุด คืนนั้นทั้งคืน จอมมารก็ได้กินซาลาเปาสองลูกจนอิ่ม และตั้งแต่วันนั้น ราชามารเฉิงชิวก็อยู่ห่างจากที่นอนอันแสนนุ่มนิ่มไม่ได้อีกเลย จนต้องแปลงกลายเป็นนกน้อย เข้าไปซุกอยู่ในอกของปิงปิงเช่นเดิม เสี่ยวไป อย่าดิ้นสิ นอนเฉยๆ ก็ข้าอยากกินนมนี่ อย่าดื้อ เอาไว้คืนนี้ค่อยกิน ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากให้ข้ารวบรวมดินแดนห้าจักรพรรดิเป็นหนึ่งหรือ ช่างหัวดินแดนห้าจักรพรรดิมันสิ ตอนนี้ข้าจะกินนม ความเอาแต่ใจของเจ้านกน้อย ทำให้ปิงปิงต้องส่ายหน้าด้วยความเหนื่อยใจ ก็ใครใช้ให้นางไปรักเจ้ามารร้ายผู้นี้กันเล่า พอผ่านการเข้าหอกันมา เรื่องความยิ่งใหญ่อะไร ราชามารก็ไม่สน คิดแต่จะผสมพันธุ์ท่าเดียว ในที่สุด ปิงปิงก็ต้องยอมใจอ่อน เพราะทนเห็นคนงอแงไม่ไหว กว่าจะเอาอกเอาใจท่านจอมมารจอมหื่นจนเสร็จ ก็ป่าเข้าไปครึ่งค่อนวัน ถึงได้มานั่งพูดคุยปรึกษากันได้ เวลานี้ในดินแดนห้าจักรพรรดิกำลังเกิดความไม่สงบ ในโลกที่เห็นสตรีเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่า การที่จะให้ยอมรับปิงปิงเป็นหนึ่งในห้าจักรพรรดินั้นไม่ใช่เรื่องง่าย อีกสี่จักรพรรดิที่เหลือจึงรวมมือกัน เพื่อที่จะบุกยึดดินแดนแห่งนี้จากนาง ทั้งยังได้พวกขุนนางและผู้ฝึกตนในดินแดนช่วยเหลือ แต่เรื่องเช่นนี้ล้วนอยู่ในแผนของเฉิงชิวที่วางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถึงจะต่างกันที่ชนวน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ต่างกัน พอปิงปิงรู้เช่นนั้น นางก็ได้แต่ยิ้ม ไม่ว่าเฉิงชิวจะทำอะไร นางก็ไม่นึกรังเกียจทั้งนั้น อยากฆ่าก็ฆ่า อยากทำลายโลกใบนี้ก็ทำไป ขอเพียงแค่อีกฝ่ายรักนางก็พอ อีกอย่าง ความชั่ว ความดี เอาอะไรมาวัด ใครเป็นคนตัดสิน เหตุใด นางต้องไปห่วงใยผู้คนที่คิดจะฆ่านางด้วยเล่า